พระพิสุสงฆ์ผู icos, atz, ้เจอข้าพเจ้าทั้งหลายขอร้องหายขอมหว้พัดตาหารพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระพิสุสงส์ขอพระพิสุสงโ์จงรับ พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี <royalty> ้พร้อมด้วยคนวาทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายขอข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความสุขเพื่อมรรคผลนิพพานเพื่อรลนิพพานแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดการนเถิด คุนศรีวิม์แจ้งกระมวลกุลชัยเราคำภาวายพระฏิหารเป็นทางคิดขอเรียนเชิญครับ